ค่อยๆแกะเด้อพี่น้องเด้อ
ค่อยๆแกะ
อันนี้ต้นที่สอง หลังจากที่เฮ็ดต้นนั้นไปแล้ว อันนี้ก็ต้นที่สองบัดนี้
ครับ ระวัง
อย่าให้มันแตก อย่าให้ฮากมันฉีกขาด มันสิตกใจ ค่อยๆแกะ เห็นเบิ่งในฮากตัวนี้คือสะอ่อนแท้ โอ้ ฮากบักหลายหนึ่งตัวนี้
ได้แต่ถุง เอาใหม่ เอาที ครับ ต้องเสียมไม้ไว้พร้อมเลย ตักดินใส่บาด คอยอย่าให้มันแตกนะครับ ไอ้ตุ่ม ไอ้ที่มีฮากอะ ให้มันแตก มันสิเหี่ยว อาจถึงตายได้ ต้นไม้ได้ตาย บ่แม่นคนตาย มันตาย เฮาก็เสียเวลาในการ กว่าสิออกฮาก กว่าสิตอนได้ ใช้เวลาเป็นเดือน 2 เดือนครับ ฉะนั้นเฮาก็ต้องระวังการ
มักสีดากิมจูนบ่นี่
กิมจู เป็น
กิมจู แซ่บอยู่เด้เนาะ เฮากินเนาะ
แต่พวกบ่ทัน เฮาเอามาปลูกใหม่บ่ได้ตอน แต่มันปลูกได้เป็นปีแล้ว ตอน กินหน่วยไปชุดหนึ่งสองชุดแล้ว นี่กำลังออกหน่วย กำลังสิใหญ่ อีกเดือนหนึ่งก็ได้อายุ เอามือมาจับให้แต่บ่ตากล้อง ดึงถุงขึ้น แล้วก็นั่งจุดยาบุยบุยบุยไอ คนพมิด
เก็บ
นี่ครับ
เรียบร้อยเนาะ สองต้น
สองต้น
เอาเฮียงกันนะ เรียบร้อยแล้ว สองต้น
ฮะ
โอเค